อะไรเนี่ยอยู่ดี stream ก็หลุดเฉย
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
เน็ตหลุดแล้วไปหมดเลย เน็ตหลุดแล้วไปหมดเลย ไปหมดทุกอย่าง
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on.
เหมือน stream จะไม่เสถียรแล้วล่ะครับ ดีครับ ดีครับผม stream ไม่เสถียรแล้วครับผมตอนนี้ รู้สึกเหมือน ping กำลังขึ้นไปแบบมหาศาล
We'll grow
ping ขึ้นไปอย่างมหาศาลเลย
to see the horizon, turn us to thousands.
เวรกรรม
We'll grow in number,
ของที่ต้องล็อกไว้มีแค่นี้
see the horizon.
ping ขึ้นไปแบบมหาศาลเลยทีนี้ นี่ครับ ping ขึ้น
We'll go.
ปัญหาเน็ตบ้านแล้วครับเรียบร้อย ปัญหาเน็ตแล้วครับหนึ่ง
Shadow turns to sun rays, and on we'll go.
เรียบร้อย ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว เน็ตบ้านล่ม ทำไมโดนกินเน็ตละเนี่ย ปัดทิ้งให้หมด เฮ้อเฮ้อเฮ้อเรียบร้อย เน็ตล่มจ้า <coughs> stream น่าจะ ping นะมั้งตอนนี้ เน็ตล่มไปเลยอ่ะ ติดอะไรนะ ติด <laughs> เดี๋ยว ping มากตอนนี้กำลัง ping ดึง frame rate ไม่ได้ ติดกล้องเลยพี่ <laughs> ไม่ติดกล้องครับผม ติดกล้องทำไมเอ่ย ติดกล้องไม่ไหวครับ ไม่มีตังค์ติดกล้องครับผม ดีครับ ดีครับผม เน็ตปิงไปแล้วหนึ่ง หลุดเอา หลุดเอา สัญญาณหายไปแล้ว ติดกล่อง อ๋อ ติดกล่อง <laughs> อ๋อ ผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนสัญญาณตัวกระจายสัญญาณใหม่ ตัวกระจายสัญญาณตัวนี้มันเป็นรุ่นเก่าอ่ะ ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนใหม่อยู่ อยากเปลี่ยนใหม่อยู่นะ แต่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ จะเปลี่ยนเป็นตัวที่มันมีเสาอ่ะ คือนี้มัน ตอนนั้นคือได้มาพร้อมกับไอเนี่ย แพ็กเกจเน็ตมันอ่ะ เป็นกล่องฟรีอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนมัน ขี้เกียจเปลี่ยน เน็ตปิงไปแล้วหนึ่ง มันก็ขึ้นเขียวอยู่นะ มันก็ขึ้นเขียวนะ แต่ทำไมผมรู้สึกถึงความปิงก็ไม่รู้ ปิงมาก ปิงแปลกๆ ฮ่าฮ่าอ้าว อะไร ยุครุ่นอาม่า <laughs> ยุครุ่นอาม่า ใจเย็นอย่าไปรุ่นอาม่าครับผม <laughs> มันเป็นกล่องที่มันไม่มีเสาอ่ะนะ <laughs> เพราะฉะนั้น มันก็เลยจะมีปิงๆนิดนึง เน็ตกระจายได้ไม่เพียงพอ อาจจะต้องเปลี่ยนในอนาคตครับ ตอนนี้ยังไม่ขี้เกียจเปลี่ยนอยู่ มันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน ขี้เกียจเปลี่ยนมากเลย โอ้โห ขนาดเขากดเทรด ขนาดกดเทรดของนะเนี่ย ปิงพาหลุดไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่สามารถเทรดได้ โอเค เทรดได้แล้ว <laughs> พอจะรับเทรดได้นะครับผม คือปิงแบบ ปิงอลังการมาก ได้มา1อัน ขอบคุณครับ ผมต้องใช้กี่อันไม่รู้ในการอัปเกรดบาบาโลทิต้า และใช้หลายอันด้วยนะ เมื่อก่อนผม drop ไว้ต้องเยอะแยะเลยนะ drop ไว้เยอะมาก แล้วก็ไปไหนหมดไม่รู้ จำไม่ได้ หรือผมเอาไปอัพขายวะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเอาไปอัพขาย อัพขายสักเกลี้ยงเลย แล้วก็ไม่ได้อัพใช้เองเลย ตอนนี้คงต้องมาอัพใช้เองแล้วแหละ ตบมือให้กับความปิง <laughs> ตบมือให้กับความปิง ปิงสุดๆเลยครับตอนนี้ ปิงเป็นเหตุสังเกตได้ ขนาดเทรดยังแบบ รอดีเลย์ตั้งนานเลย ไอ้พวกนี้มัน drop กระเป๋าไอ้นั่นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดกระเป๋าเดินทาง เห็นโพสเลเวล 288 แล้วนึกถึงโพสผมเลย โพสผมนี่เลเวลอยู่ที่ 292 แล้วนะ ปล่อยบอร์ดอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนของ เห็นเขาใส่เซตพิษกันแล้วก็อยากใส่บ้างนะ แต่ว่างบเราไม่ถึง แล้วก็ไม่อยากไป drop บอสด้วย คือตีได้แหละ แต่ต้องไปเป็นปาร์ตี้อะ โซโล่ก็ไม่ไหวนะครับ ผมมีนินจาตัวเดียวที่เลเวลสูง กับนักฆ่า แต่นักฆ่าของไม่สุด แล้วก็เวลยังไม่สุดเท่าที่ควร damage ก็จะเบาหน่อย อาจจะสู้ไม่ได้ ของไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ได้ชำนาญนักฆ่าขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้หาของอะไรเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นเลย ก่อนๆที่ปั้นเพราะว่าเห็นมันเท่ดีแล้วแบบว่า damage เยอะดี น่ามาฟาร์มบอสได้ สุดท้ายตัวเองขี้เกียจเปลี่ยนของ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนของแล้วนั่งศึกษาเพิ่มก็เลยอยู่ที่เดิมอยู่อย่างนั้น ว่างๆค่อยไปทำนักฆ่าให้มันสุดแล้วกัน ตอนนี้เอานินจาไปก่อน ตบมือให้กับฟาร์มปิง เชิบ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  ต้องใช้กี่อันนะผมจำไม่ได้ไอ้ตัวนี้ หมวกอันละ10หรืออันละ5นะ ถ้าจำไม่ผิด แต่จำได้ว่าต้องใช้ไอ้นี่เยอะด้วย ดอกเดียวตาย ดอกเดียวตาย damage 230,000 จริงๆใช้อาวุธธาตุมันก็แรงฝ่าแหละ แต่ว่า ลืมกันยังเอ่ย ขายเอ่ย เอ๊ะ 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 แอปมันปิงเหรอ เพราะว่า มีแชทขึ้นนะ แต่คือแชทมันหายไปอ่ะ ผมไม่เห็นแชทเลย แชทมันหายไป ทำไมแชทมันหายไปอ่ะ ใช่มันมีแชทหลายคนที่หายไปมากเลยเนี่ย เดี๋ยว ผมปิดไอ้นี้ก่อน เออใช่แชทมันหาย แชทไม่ขึ้นในนี้มันขึ้นแชทแค่ไม่กี่คนอ่ะ เนี่ยมันเพิ่งขึ้นอ่ะ โอ้โหปิงขนาดนี้เลยเหรอ ใช้4อันต่อ1อันใช้4อันต่อ1ครั้งโอเคครับใช้4อันเนาะ ลืมกันหรือยังยังไม่ลืมครับบูม เพิ่งมาอ่ะยังไม่ลืมครับบูม ยังไม่ลืม <laughs> แต่มาตอบบูมเองครับด้วยนะยังไม่ลืมยังไม่ลืม อ่ะลืมดูแบตเหลือ 6% ไปชาร์จแบตก่อนไป แล้วมาดูไปชาร์จไประวังแบตเสื่อมนะ เคี่ยวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ปิง เขียวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ปิงอ๋อ เฮ้ยตอนนี้กลับมาเต็มแล้วนี่ ให้กลับมาเต็มแล้ว ได้แหละ ได้อยู่แหละตอนนี้มันกลับมาแบบ เต็มพิกัดแล้วน่าจะได้อยู่ ไม่น่าหลุด ไม่น่าหลุดแบบปิงๆอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูให้ครับ ใช้4อันครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใช้4อันโอเค ลุง13อะไรอะ ลุง33 33ก็เกิน ก็เกิน เกินไป อ้าวแล้วกูกดล่างแยกทิ้งไปเฉยเลยเดี๋ยว <laughs> กดล่างแยกทิ้งไปเฉย จำได้ป่ะบูมฉันจำแกได้ ใช้4ตอน1ใช้4ตอน1 4ตอน1แล้วที่ฉันต้องการมันกี่อันแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะมีจอมดาบ ปิดไนท์นักฆ่า อาชีพอะไรอีกวะ จำไม่ได้ หลักๆก็ประมาณ3ตัวตอนนี้ <laughs> หลักๆก็3ตัว หลักๆก็อยู่ที่3ตัวละคร สตรีม หลักๆใช้ประมาณ3ตัวก็ทั้งหมด12อันสินะ เอ้ยไม่ยากไม่ยาก drop 12อันไม่ยาก เดี๋ยวค่อยไป drop ที่เหลือ ทีหลังแล้วกัน โอ้โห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 กลับมา ping เหมือนเดิมแล้วชิบหายนั่นไงแชทไม่ขึ้นจริงๆซะด้วย กลับมา ping เหมือนเก่า ฮ่าฮ่าฮ่า สัตว์เลี้ยงหาไงฮะ เรานี่พิมพ์ตรงจังหวะแท้ งี้ ทำไมมันถึงได้ปิงอย่างนั้นเรา แชทมันหายผมใช้อีกจอนึงเปิดดูช่องแชทแล้วกัน เพลงหายเลยทีนี้ดีครับมาใหม่ดีครับมาใหม่เนาะ ให้สัตว์เลี้ยงหาไงครับ <laughs> ให้สัตว์เลี้ยงหาเหรอพี่เล่นอาชีพอะไรอะผมเล่นอาชีพนินจาครับ อาชีพนี้คืออาชีพนินจาครับ แชทมันหายไปจากในนี้คือผมเห็นข้างบนนะเนี่ยแต่แชทมันหายไป ไม่สิมันไม่ได้หายมันขึ้นมาช้า และแถมไม่ใช่ขึ้นมาช้าธรรมดาด้วยมันไม่ขึ้นเลยแหละ เนี่ยมันไม่ขึ้นเลยแหละ แล้วค่อยๆขึ้นมาทีละอันสองอันคืออะไร ค่อยขึ้นมาอันสองอันคืออะไร ขึ้นแบบปิงๆเนี่ยนะ แก้ไขอะไรได้มั่งเนี่ย ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยเจ้าโปรแกรมนี้ไม่สามารถแก้อะไรได้เลย ถ้าใช้ OBS Streamlabs ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ย แต่คอมใช้ไม่ได้ไงประเด็น <laughs> ลบ OBS ไปแล้ว คอมแม่งรุ่นระดับร้านเกม <laughs> ร้านเกมยุคสมัยเก่าแน่ๆเลย stream มัน delay ประมาณเกือบ10วิอ่ะผมก็เลยไม่อยาก stream ในคอมก่อน stream ในโทรศัพท์มันง่ายฝ่าไง มันง่ายฝ่าเพราะมัน delay แค่3วิอ่ะมันพอรับได้ไงแต่คือ delay ประมาณ7วิเนี่ยรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้จริงๆ มันตอบคนไม่ได้ทันท่วงทีคนก็จะพิมพ์ถามมาซ้ำๆๆๆ <laughs> มันไม่สะใจอ่ะมันตอบเขาได้ไม่ทันทีแบบไม่สะใจอ่ะ ได้อีกอันหนึ่งแล้วฝ่าจะตกเนาะ ไหนเขาบอกว่า กว่านินจาจะโหด ต้องเวล320อ่ะ ฮะ320ผม332ครับ อ้าว ทำไมอ่ะคืออ๋อตัดเสริมเหรอ เขาน่าจะเห็นตัดเสริมผมนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดตัดจริงให้ดู เดี๋ยวเปิดตัดจริงให้ดู กดไม่ได้ นี่ครับ <laughs> นี่เวลตัดนี่เวลจริงผม เวลจริงผม332ครับ <laughs> เวล332ครับ หวัดดีลุงหวัดดีป้าหวัดดีป้า เพลงอาจจะเงียบหายไปเลยนะ เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรอ่ะทำไมช่องแชทมันชอบหายอ่ะ ดูนี่สิ ไม่ขึ้นเลย <laughs> ไม่ขึ้นเลย ผมว่าโปรแกรมไอแอปน่าจะบั๊ก แอปมันน่าจะบั๊กชัวร์ๆอยู่แล้ว สภาพนี้ ไม่น่าใช่เรื่องดี บั๊กแบบไม่น่าให้อภัยด้วย ก็จะได้ยินเสียงพัดลม <laughs> เสียงพัดลมแบบ 300% เป็น ASMR ไปเลย <laughs> เวลนักฆ่าให้ดูหน่อย เวลนักฆ่าให้ดูหน่อย เดี๋ยวนะ นักฆ่าเหรอ ส่วน นักฆ่าเหรอ ผมไม่ค่อยชำนาญนะว่านักฆ่าผมจะเวลที่ไหนนะ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกที่เวลที่ผมอยากจะเวลจริงๆอ่ะ ถ้าติดตามผมมานะน่าจะรู้ดีนะว่าก่อนๆผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่เวลสำหรับฉันคนเดียว <laughs> จริงๆ ผมเวลที่นั่นจริงๆ ผมเปิดหนังสือแบบสุดๆอ่ะ แล้วก็เวลที่นั่นคนเดียว ไม่มีคนแย่งด้วยนะ ไม่มีคนแย่งด้วย คือแบบอยู่สบายๆคนเดียวเลยอ่ะ คือเน้น monster เกิดเยอะๆไว้ก่อน แล้วก็ตีทีเดียวตายอ่ะ มันฟินกว่ากันเยอะ มันฟินมากกว่าที่จะต้องไปนั่งตีม้าแบบที่เราดอกเดียวแล้วมันไม่ตายอ่ะ แล้วมันเปลืองหนังสือไปโดยเปล่าประโยชน์อ่ะ ไปตี monster ที่ตีแล้วดอกเดียวตายยังดีสักกว่าเลย ที่ผมเวลแต่ก่อนผมคิดอย่างนั้นมาตลอดเลยนะสำหรับนักฆ่า ผมก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะนักฆ่า ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มานั่งปั้นนินกับ พวกขมังเวทต่อ มันเป็น main หลักที่ผมเล่นอยู่เนาะ ที่ผมเล่นและชอบที่สุดนั่นแหละเป็น main หลัก ถ้าข้อมูลอ่านไม่แน่นขออภัยด้วยนะครับ นี่ตกวันที่3แล้ว 3ว่ะ กี่อันแล้วเนี่ย5อันแล้วโอเค ใช้12อัน พี่ทำ TikTok ไหมอะทำ TikTok ไหม <laughs> ผมมี TikTok อยู่นะ <laughs> ผมมี TikTok อยู่นะแต่ผมก็ทำคลิปอะไรลงเล่นเฉยๆไป คือชื่อมันอาจจะไม่ได้ชื่อเหมือนกันใน YouTube นะ เพราะผมไม่ได้พิมพ์ชื่อก้าวสายขาว แต่มันเป็นชื่อเฟซผมอะ <laughs> มันเป็นชื่อเฟซของผมเอง ผมทำเล่นๆครับ ก็คือคลิปในช่องบางคลิปอะก็จะเอาไปตัด ในบางส่วน แล้วก็เอาไปลง TikTok เล่น เดี๋ยวผมว่าจะไปลงเพิ่มอยู่ เดี๋ยวมีเวลาว่างก่อนจะตัดช็อต ในYouTube แล้วไปลงเล่นดู ทำเล่นๆไปงั้นแหละครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมียอดดู มันไม่ค่อยมียอดของคนดูอ่ะ มันไม่ค่อยได้อะไรด้วยแหละ ผมก็เลยทำเล่นๆไป สนุกๆไป ขยะเต็มแล้ว ทิ้งไป ฮู้ฮู้หลายกองอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป หางสีขาวขนนกสีสดใส ทิ้งไป จุดประสงค์หลักของเราคือหมวกทรงสูงที่ขาดแล้ว จุดประสงค์หลักของเราอยู่อันนี้ นึกว่าลงแล้ว นึกว่าลงแล้วคือ อ๋อ หมายถึงลง ไอ้นี่ใช่ไหมครับ ไอ้ stream เนาะ คือเมื่อกี้มันเน็ตมัน ping ครับ พอเน็ตมัน ping แล้ว stream มันหลุดไปช่วงหนึ่ง ผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ อยู่ดีมันหลุดไปช่วงหนึ่ง แล้วถึงตอนนี้จะดึงกลับมาได้ก็เถอะนะ แต่ว่าคือ มันก็ ping อ่ะ ping แบบ ping กินเละเทะไปหมดเลย และไหนจะเรื่องที่ว่าไอเนี่ยแชทมัน bug อีกอ่ะ ก็คือแชทบางคนเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ ผมเห็นข้างบนนะแต่มันไม่ขึ้นในนั้น ผมเลยอ่านย้อนหลังไม่ได้ TikTok ผมทำมา3เดือน เพิ่งขึ้น 1,082 เอง 1,082 นี่คือคนติดตามใช่ไหมครับ คนติดตามขึ้น อ๋อ คนติดตามขึ้นใช่ไหมครับ ของผมไม่มีคนติดตามเลยครับ ไม่มีเลยจริง ไม่มีคนติดตามเลย ผมทำลงเล่นๆเฉยไม่มีคนติดตามเลยครับ <laughs> คือส่วนใหญ่คนเขาจะดูแบบคลิปสนุกสนุกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคอนเทนต์สนุกสนุกอะไรเงี้ยที่ปัดมาแล้วอยากจะหยุดดูอะไรประมาณนี้ใช่ไหม นั่นแหละผมไม่รู้ผมจะทำอะไรครับ <laughs> นั่นแหละคือประเด็น คือผมไม่รู้ผมจะทำอะไรนี่แหละ ใน TikTok กันนะ หรือจะเอาแค่ช็อตแบบ สนุกสนุกเฉยๆเล่นๆไปลงดู เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันลองหาคอนเทนต์ใน TikTok ดูแล้วก็มานั่งตัดต่อเป็นคลิปเล่นดู น่าสนุกอยู่นะ ฟาร์ม ping แล้วก็บั๊กในแอปพลิเคชันนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ อยู่ดีๆมันก็ไม่ขึ้นแชทบางคนอ่ะ บางคนบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้น ไม่บางทีก็ไม่ขึ้นเลย มันไม่สามารถกดย้อนหลังในหน้าจอผมได้ ผมเลยต้องเปิดหน้าจอโทรศัพท์เอาอะ พักสมอง EP 3 นะและทีนี้ใน YouTube ไม่ขึ้นช่องแชท จะเจริญเจริญ เจริญเถอะแล้วผมจะอ่านย้อนหลังยังไงล่ะเนี่ย ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน พักสมอง EP ที่3,800,000 3,800,000 เยอะไปป้า ตอนนี้บ้านผมร้อนมาก ผมก็ร้อนเหมือนกันครับ บ้านผมก็มีแต่พัดลมผมไม่มีแอร์ <laughs> ร้อนเหมือนกัน เอ๊ะทำไมช่องแชทป้ามันไม่ขึ้นในไอเนี่ยใน YouTube อ่ะเฮ้ยปกติลงขึ้นใน YouTube นะ แต่รอบนี้ไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่มันขึ้นในนี้ให้อ่านได้นะแปลกดีเว้ย ต้องมานั่งดูทั้งสองจอเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเปิด คอมดูแล้วดูช่องแชทเอาก็ได้ ง่ายดี น่าจะง่ายกว่า เสียปลั๊กคอมซะ ขี้เกียจเปิดคอมเนี่ยเอาจริง นี่แน่ ขี้เกียจเปิดคอมจังเลยแต่ก็ต้องเปิด ไม่งั้น YouTube ไม่งั้นไอ้ stream มันดูเงียบๆ เมื่อเพลงไม่มีมันก็เงียบอย่างนี้แหละ และได้ยินเสียงพัดลมเป็น ASMR ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ได้เสียงพัดลมเป็นเสียง ASMR มันไม่ค่อยดีเนาะ เสียงพัดลมบ้านผมอย่างดังเลย <laughs> ดังมากครับผมก็ดังกัน ผมไปช่วยดอกไม้ครับ มาเลยครับ ถ้าอยากมาเนาะเซิร์ฟ3เนาะ ขี้เกียจเปิดคอมจังเลยแต่ก็ต้องเปิดแฮะ เปิดมาเพื่ออะไร เปิดมาเพื่อดูช่องแชทนั่นเอง ถ้าดูช่องแชทใน YouTube ที่มันเป็นของคอมมันน่าจะขึ้นได้ดีกว่าเนาะ มากกว่าของโทรศัพท์ ในไลฟ์สตรีมสดของฉัน อยู่ในไหนนะ มันต้องกดตรงไหนนะ ตรงนี้สินะ สตรีมสด เพื่อมานั่งอ่านช่องแชท ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ผมจะดูช่องแชทอะ โอเค ทำไมมันไม่ขึ้นในนี้อ่ะ ในนี้แม่งหายเฉยเลย มันบอกผมไม่ได้ stream อยู่ เอาอีกแยะ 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 แสดงหน้าต่างแชท มันไม่ขึ้นในนี้แฮะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย บั๊กแตกได้ใจจริงๆเลยอ่ะ บักกินได้ใจจริงๆเลยอ่ะ โอเคมันขึ้นแล้ว ฝ่าจะขึ้นให้ฉันได้นะ โอเคกลับมาแล้วนั่งอ่านต่อ ผมไปช่วยดอกไหมผมเข้าเมลแป๊บอ๋อเข้าเมลแป๊บเหรอ เนี่ยมันมีแชทบางอันที่มันไม่ขึ้นในนี้ ของป้าเฟิร์นมันไม่ขึ้น เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกที่ว่าของป้าเฟิร์นมันไม่ขึ้นนี่แหละ ได้6อันแล้วแจ๋ว เวลจอมดาบฟาร์มยากจังผมเล่นกว่าจะขึ้นแต่ละเวลโคตรยาก ถ้าเวลน้อยๆมันจะขึ้นค่อนข้างยากเนาะ ตอนที่ผมเล่นก็ประมาณเนี้ยแบบ ฟาร์มเวลไปโดยการใช้เมลอื่นแล้วก็นั่นแหละ <laughs> ฟาร์มเวลโดยการใช้เมลอื่นแล้วก็เดิน quest ไปเรื่อยๆตอนนี้เวลอยู่ที่เท่าไหร่นะ203 200 200 กว่าเวล220เอ้ย220หรือ240เนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด เวลยากมาก ของไม่มีไม่รู้จะทำยังไงต่อด้วย ต้องไปหาข้อมูลจอมดาบอีกเยอะเลยกว่าจะเวลได้ขึ้นดีกว่านี้ ต้องเวลอีกนาน ต้องหาข้อมูลอีกเยอะ กว่าจะโหดกว่าจะอะไรได้ ตอนนี้เอานักฆ่าให้เอ้ยตอนนี้เอานักฆ่าว่ะเอานินจาให้รอดก่อน <laughs> เอานินจาให้รอดก่อน ฟาร์มของให้นินจามันสู้กับบอสบางบอสได้โอเคก่อน แล้วค่อยคิดถึงอาชีพอื่น <laughs> ค่อยๆทำไปทีละตัวทีละอาชีพ งบไม่พอ เนี่ยแชทมันไม่ขึ้นในช่อง YouTube ฮะมันเกิดบั๊กอะไรขึ้นเนี่ย มันขึ้นในนี้นะบางคนก็ไม่ขึ้นใน YouTube บางคนก็ขึ้นในนี้แทน ผม นี่ผมไปช่วยดรอป อันนี้บอกนานแล้วนี่หว่า แต่ใน YouTube มันไม่ขึ้น บางคนมันไม่ขึ้นนะ เอา monster ตี ปิงขึ้นอีกแล้ว มาทำทุกอาชีพไม่ฉันไม่ทำทุกอาชีพแน่นอน บางอาชีพฉันก็ไม่ทำนะฉันเหนื่อย มันก็เยอะไปบางทีอ่ะ มันก็เยอะไปบางทีทำทุกอาชีพก็ไม่ไหวนะ พี่สายธนูทำไงครับ อาชีพอะไรครับ